ห้อ Contec รุ่น เอส พี เจ็ดห้าศูนย์ นะคะ อย่างแรกก็คือการติดตั้งสาย IV set ให้เราทำการปลดล็อกนะคะ โดยตัวสีเทาตัวนี้ดึงขึ้นนะคะ แล้วก็ประตูจะเด้งออกอัตโนมัติ จากนั้นนำสาย IV set ค่ะพาดนะคะ ไปตามเซ็นเซอร์ต่างๆนะคะ ก็คือ Air Bubble Sensor แล้วก็ตัวปั๊มนะคะ แล้วก็ผ่านตัว Pressure Sensor แล้วก็ตรงนี้จะเป็นตัว clamp lock นะคะ ให้ทำการ clamp น้องเขาแบบนี้นะคะ จากนั้นเสร็จปุ๊บ ให้เราทำการกดค่ะ ตัวนี้ประตูกดหนึ่งที แล้วตัวล็อกก็คือกดล็อกลงไปแบบนี้นะคะ จะเป็นการล็อกประตู จากนั้นให้ทำการกดเปิดเครื่องค่ะ ที่ปุ่ม on off อันนี้นะคะ อันนี้คือหน้าตาของเครื่องนะคะ จะมีทั้งหมดก็คือด้านขวามือก็คือเป็นสถานะแบตเตอรี่ค่ะ อันแรกนะคะคือ rate ก็คืออัตราการไหลค่ะ เราสามารถตั้งได้สูงสุด หกร้อยเก้าสิบเก้า มิลลิลิตรต่อชั่วโมงนะคะ ถ้าทำการตั้งก็คือให้กดตัวนี้นะคะ enter เข้าไป จากนั้นก็คือกดปุ่มขึ้นลงในหน่วยต่างๆนะคะ ตามค่าที่เราอยากจะให้ rate แก่ผู้ป่วยนะคะ จากนั้นกดโอเคค่ะ ถ้าไม่โอเคให้กด cancel ตรงนี้นะคะ เสร็จปุ๊บ ต่อไปนะคะ คือ total ก็คือปริมาณสารน้ำหรือสารละลายตัวยาทั้งหมดที่เราจะต้องให้นะคะ ก็สามารถให้ได้มากที่สุด เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า มิลลิลิตรนั่นเองค่ะ ตัวนี้ก็คือเราจะใช้ปุ่มขึ้นลง อักษรขึ้นลง แล้วก็ซ้ายขวาในการเปลี่ยนหน่วยเหมือนเดิมนะคะ จากนั้นกดโอเคค่ะ แล้วทีนี้ลงมาที่ตัว type นะคะ type ตัวนี้คือเป็น type ของ IV set นะคะ ให้เราใช้ type IV set ให้ตรงกับที่เราใช้อยู่นะคะ ซึ่งตัวนี้ในการตั้งค่าก็คือจะมีเรื่องของรหัสนะคะ ก็คือเป็น เก้า ทั้งหมด สี่ ตัวนั่นเอง จากนั้นให้เราเลือก type ให้ตรงนะคะ ที่ผ่านการ cal หรือ calibrate มาก่อนนั่นเอง เพื่อความแม่นยำนะคะ อยู่ที่บวกลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อไปนะคะ คือการเคลียร์ค่า อันนี้เราจะไว้ใช้ในกรณีที่เคลียร์ค่าสารละลายที่ให้แก่คนไข้ในรอบนั้นๆนั่นเองค่ะ ถ้าเราคลิกเข้าไปนะคะ ตอนนี้ก็คือยัง zero ก็คือไม่เกิดการให้สารละลายนั่นเองค่ะ จากนั้นก็คือจะเป็น System Setting นะคะ อันนี้ก็ต้องเข้ารหัสเหมือนกัน ก็คือจะเป็นรหัสเดิมเลย ก็คือเป็น เก้าสี่ ตัวนะคะ ก็จะมีเรื่องของการตั้งค่า pressure ในกรณีที่สายอุดตันทั้งหมด สาม ระดับนะคะ แล้วก็ต่อไปก็คือเป็นการ calibrate ค่ะ ในของส่วนของ IV set นะคะ แล้วก็จะมีการตั้งชื่อ แล้วก็เป็นเรื่องของ calibrate ของตัวสาร IV set ให้ตรงกับที่เราใช้งานนั่นเองค่ะ ต่อไปก็คือภาษานะคะ จะมีภาษาจีนแล้วก็ภาษาอังกฤษค่ะ อันนี้เลือกเป็นภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็ volume คือการเปิดปิดเสียงนะคะ ในการที่เรากดปุ่มเนี่ย เราสามารถปิดเสียงได้ในกรณีที่ไม่ใช้งานนะคะ เสียงก็จะหายไป อย่างนี้ค่ะ เสร็จปุ๊บ อันนี้คือ reset ก็คือ reset ค่าที่มาจากโรงงานนะคะ ให้เป็นเครื่องเปล่านั่นเอง เสร็จปุ๊บ ถ้าสมมติเราต้องการที่จะให้แล้วนะคะ ให้เรากดเริ่ม start stop ที่ปุ่มนี้แทนค่ะ อันนี้คือการตัวอย่างการแจ้งเตือนนะคะ ในกรณีที่มีฟองในสาย IV set นะคะ เขาจะแจ้งเตือนเป็นข้อความพร้อมกับสัญลักษณ์ แล้วก็ไฟการแจ้งเตือนค่ะ ปิดการแจ้งเตือนโดยการกดปุ่มนี้ค้างนะคะ อันนี้ก็คือให้เราทำการเปิดประตูแก้ไขนะคะ ว่ามีฟองอากาศภายในสายก็คือทำการไล่ฟองอากาศภายในสายก่อนจากนั้นปิดเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ให้สาย IV set ปกตินะคะ สุดท้ายก็คือเป็นปุ่ม bolus นะคะ คือการให้สารและสารละลายในกรณีที่เร่งรีบนะคะ ก็คือให้อยู่ใน rate ที่ หกร้อยเก้าสิบเก้า มิลลิลิตรต่อชั่วโมงนั่นเองค่ะ ก็จะเป็นการกดปุ่มตัวนี้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นการแจ้งเตือนเริ่มต้นในกรณีที่ไม่เกิดการแจ้งเตือนว่าไม่มีการให้สารละลายหรือไม่ได้เริ่มให้สารละลายแก่ผู้ป่วยค่ะ